สวัสดีครับ ผมนาย KIATTISAK KAEWSAWANG รหัสนิสิต หกเจ็ดสามหกศูนย์เจ็ดห้าหก ครับ วันนี้รับทำรับผิดชอบทำ Homework หก part หนึ่ง ข้อ สอง ครับ สิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้นะครับ คือแผ่นโลหะบางรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแผ่นหนึ่ง มีขนาดกว้างคูณยาวเท่ากับสองคูณสี่เซนติเมตรนะครับ ให้เราหาสมการ ควบคุมปัญหาณสภาวะสมดุลนะครับ โดยเราจะหาอุณหภูมิที่ตำแหน่ง x y เท่ากับ หนึ่ง หนึ่ง เซนติเมตร มีค่าเป็น t หนึ่ง หนึ่ง นะครับ จากคำตอบก็จะเท่ากับ สี่สิบสาม เท่านี้นะครับคำตอบ เราต่อมาเราจะมาใช้วิธีมาดูวิธีหาคำตอบกันนะครับ ขั้นแรกเมื่อเรามีโค้ดเราก็จะมาที่ Save Math Cell นะครับ จากนั้นใช้เอาโค้ดวางลงไปนะครับ โค้ดที่ได้ก็จะประมาณนี้นั่นเองครับ เสร็จแล้วกดคำนวณได้เลยครับ เมื่อคำนวณมาแล้วจะได้ค่าเท่านี้นะครับ เราก็จะเอากลับมาตอบในข้อความนี้เลยครับ ขอบคุณครับ